ชนก็ดีครับเหนือศิลาก็ดีครับเป็นประเภทเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าแหละครับ ติดตามกันนะครับในพิกัดน้ำหนัก113ปอนด์ครับวันนี้ศึกเพชรยินดีนี่ทุกคู่เดือดหมดครับคู่ต่อไปเพชรวันชัยมัจจุราชไม่เดือดได้ไงครับแล้วก็คู่เอกคิมหลวยฤทธิเดชไม่เดือดได้ไงครับ
โอ้โหเรียกว่า ทีมงาน จัดแล้วก็ประกบคู่ครับทีมงานเพชรยินดีแล้วก็มีหนุ่มโบ๊ทครับมากลั่นกรองคู่มวย วันนี้นี่โอ้โหเรียกว่าสุดยิ่งใหญ่แล้วคุณออสพรุ่งนี้เขี้ยวพยัคฆ์นาบิวโอ้โหแฟนๆมาอยากดูเหลือเกินพรุ่งนี้
เขาบอกว่าเป็นคู่แปลกในยุคนี้
ครับ
นาบิลนี่เป็นนัก muaythai ที่ส่วนสูงมากที่สุดในยุคนี้แล้ว187 เซนติเมตรมีสูงกว่านี้ไหมครับมีสูงกว่านี้ไหมพี่ลี
โอ้โหเรียกว่าหายากเลยนะครับ187เซนติเมตรนะครับแล้วก็พิกัดน้ำหนักนี่อยู่ในเวท130ปอนด์แล้วก็เป็นมวยที่มาเร็วเหลือเกินนะครับหรือว่าชกเมืองกรุงไม่กี่ครั้งนะครับก็สามารถสู้กับขึ้นไปสู้กับทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์ได้นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับใครจะมองว่าเป็นรองนี่แต่เชื่อในทีมงานผู้จัดนะครับทีมงานเพชรยินดีนี่เกมการชกนี่ต้องออกมาสนุกเร้าใจแน่ครับ
โอ้โหเรียกว่าเนี่ยแหละครับสร้างชื่อมากี่ไฟนี่วัดชั้นยอดมวยเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูครับนาบิว ว่าถ้าเกิดมาจับพลัดจับผลูผ่านเขี้ยวพยัคฆ์นี่โอ้โหคุณออสเอ้ย
พันพยัคฆ์รออยู่
โอ้ <laughs> พี่คราวนะครับมาผ่านยอดมวย1พศยอดมวย3พศรออยู่เลยอ้าวเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าตอนนี้ คู่ที่2ยกแรก กรรมการ บอกว่าออกอาวุธก่อนเพราะว่าแฟนๆหวังเหลือเกินว่าคู่นี้นี่มันต้องเดือดมันต้องเดือดเพราะฉะนั้นดูชั้นดูเชิงแป๊บเดียวพอครับคู่นี้
เอาละครับพอสับมือให้ชกกันนี่ขยับเข้าหาเลยนะครับทั้งคู่โดยเฉพาะทางด้านของเพชรเดินชนนะครับขยับเข้าไปขวาเจอขวาใครพลาดไม่ได้นะครับเตะขวาต่อยขวาแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านของเหนือศิลานี่ก็เป็นมวยที่ออกหมัดแม่นออกหมัดคม เพชรเดินชนนี่ก็หนักแรงทุกลูกนะครับทั้งเตะทั้งหมัดครับ
ก็ย้ำกับแฟนมวยนะครับปวดหนักปวดเบาหรือว่ามีธุระปะปังที่ไหนครับหยุดก่อนเลยนะครับ ดูคู่นี้ให้จบก่อนครับเพราะว่าแหมถ้าเผลอนิดเดียวเนี่ยมีโอกาสไม่ได้ดูช็อตเด็ดครับ และเชื่อว่าเพชรเดินชนกับเหนือศิลานี่อยากจะโชว์เต็มที่แหละครับเพราะว่าได้ออกช่อง True for You แฟนมวยดูอยู่77จังหวัดครับโชว์ได้โชว์เลยครับ
โอ้ยนี่ครับมา จิ้มหมัด 1-2 แบบหวังผลเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้ หนักแรงทุกลูก ไฟแดงมีพี่วีรพลครับ แชมป์เป็นโลก2สถาบันยอด muaythai มาติวเข้ม ฝ่ายน้ำเงินทีมงานแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอด และต้องขอบคุณครับเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับสาสกุลยิมตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง4โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อาลี
เอาแล้วครับ โดนศอกงัดเข้าไปนะครับทัดมาลาโอ้โหเรียกว่ามานะครับไม่ทันระวังเลยนี่แหละครับดุจริงๆครับคู่นี้เริ่มแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเหนือศิลานี่เห็นช่องนะครับพยายามจะไล่เบียดเลยนะครับตอนนี้ทั้งเข่าทั้ง แข้งนะครับทั้งศอกนี่มาเป็นชุดครับ
โอ้ยยังไงครับรับยังไงดีครับมาต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับ โอ้โหเพชรเดินชนแหมพลาดจังหวะเดียวนี่ เหนือศิลามาเป็นชุดเลยครับแล้วดวงค่ายตอนนี้วออุรชากำลังแรงอย่าประมาทล้วงท้องยัดเข่าเข้าไปอีกครับอยู่ไม่อยู่เอาสวนแล้วฟื้นแล้วครับตอนนี้ฟื้นแล้วครับ
มาแบบลูกศิษย์ผู้กองรันครับมาขวาชัยเป็นวาเล่นเหมือนกัน ตอนนี้ฟื้นแล้วครับมาคู่แรกนี่ศอกก็ทำเรื่องไปแล้วครับคู่นี้โอ้โหต้นยก2ตอนนี้เพชรเดินชนมาตั้งหลักได้แล้วครับรอบวกแล้วครับตอนนี้
เรียกว่าตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วนะครับทางด้านของเพชรเดินชนโอ้โหเหนือศิลานี่ก็พยายามจะเบียดนะครับทั้งแข้งทั้งศอกเลยนะครับกะเช็คบินให้ได้เอาแล้วครับฮุกลำตัวไปก่อนไม่สนมาแล้วนี่ครับฟื้นแล้วครับทางด้านของเพชรเดินชนพยายามจะเดินเบียดโอ้มาโดนเตะเจาะยางสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันครับตอนนี้
แม่หมัดจิ้มของเหนือศิลาแม่นนะครับศอกอุ้ยแม่หลับตาปีเลยครับ เอายังไงครับต้องป้องกันให้อยู่ครับ จังหวะงัดศอกของเหนือศิลาวันนี้นี่งัดทะลุกาดทุกเม็ดเลยครับ
โอ้โห มาโอ้ยขามาทำท่าสะดุ้งครับทำท่าสะดุ้งเพชรเดินชนโอ้ตอนนี้มาชุดใหญ่เลยครับโอ้ยเหนือศิลา มากรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โห เหมือนจะมี ร่องรอยบอบช้ำด้วยนะครับใต้ตาด้านขวาครับ ของเพชรเดินชนโดนเยอะโดนเยอะจริงๆครับไหวไหมครับไหวไหมครับขาอีกแล้วครับยางแตกไม่ไหวครับโอ้โหจบไวยก2อีกคู่หนึ่งครับ วันนี้มาดูจริงๆครับเหนือศิลาวออุรชาครับ นี่พี่ชายแท้ๆของเพชรศิลาครับ
นี่แหละครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าคู่แรกน็อกเนี่ยคู่ต่อๆมานี่ส่วนใหญ่ก็จะแลกกันเดือดแล้วก็น็อกตามมานะครับโอ้โหเรียกว่าวันนี้2คู่แรกนี่เดือดเหลือเกินครับ